วันนี้ลูกค้ามาติดเซตบาร์เสริมของ XMAX แบบครบชุดเลยนะพี่ป๋องนะครับ
ใช่อันนี้ครบจริงครบเลย
อันนี้ครบชุดนะฮะ NMAX XMAX นะครับนี่นะครับโหล้อแดงโอ้โหสวยมากเลยคันนี้ <laughs> ไม่อยากรีวิวอ่ะโอเคเขาติดอะไรบ้างครับพี่ป๋อง
มีบาร์เสริม3514 X Max
บาร์เสริม 354
ใช่ X Max N Max พวกนี้ใส่ได้เลยครับผมใส่แล้วแบบนี้เลยไม่ต้องเพิ่มน็อตเสริมอะไรเลย
ไม่ต้องเพิ่มมาเสริมนะครับนี่นะฮะโอเค
ใช่ แล้วก็มีที่จับมือถือครับผม
ที่จำถือนะครับตัวนี้รุ่นอะไรเอ่ย
2805
รุ่น 2.5 ยึดแฮนด์นะครับผม
ยึดแฮนด์ ใช่ถ้าติดบาร์แล้วเลือกขายึดแฮนด์
โอเคเสร็จแล้ว
ครับผม ต่อมาจะเป็น บาร์สั้นรุ่น 3511 อันนี้เป็นบาร์อเนกประสงค์เรามาแปลงเป็นที่แขวนของได้
บาร์สั้น ครับผม แต่ถ้าไม่แปลงที่ของสามารถติดอะไรได้บ้างบาร์ตัวนี้
จริงๆเหรอติดสปอร์ตไลท์ก็ได้นะใช่ติด crash bar ก็ได้ครับ
สปอตไลท์ก็ได้เหรอพี่
ผมจ
crash bar
ริงๆเราเอาที่จับมือถือมาแปลงกับตัวนี้ก็ได้ขามันก็จะยาวขึ้นมาใช่
อ๋อ คือมันใช้งานได้เยอะครับพี่
ใช่ใช้งานได้เยอะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ หลักๆเลยก็เอาไปติดสปอตไลท์หรือไม่ก็เอามาทำที่แขวนของนี่แหละครับผมเอาต่อไป
ใช่ครับผม ต่อมาที่วางขวดน้ำครับผมที่วางแก้วรุ่น3510ยึดแฮนด์
ที่วางขวดน้ำ เป็นแบบยึดแฮนด์นะครับ
ขาเหมือนกันเลย
มีลูกค้าถามมาว่าสินค้าร้านเรารับประกันกี่เดือน
รับประกัน1 ปีครับ
รับประกัน1 ปี
ใช่
ทั้งชุดนี่เลยเหรอรับประกัน 1 ปี
ทั้งชุด ทั้งหมดเลยรับประกัน1 ปีอุปกรณ์เสริมบาร์เสริมที่จับมือถือทุกอย่างครับผมรับประกัน1 ปีทั้งหมด เคลมให้ทุกกรณีครับ
ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักแชทกับทางร้านค้าได้เลยนะครับเรารับจบเองพี่นะถ้าใครสั่งซื้อจากทางร้าน
ใช่ครับ
Motowolf Mall นะพี่ดูร้านดีๆนะครับผมร้าน Motowolf Mall รับประกันสินค้าให้คุณลูกค้าถึง1 ปีเต็มนะฮะใครสนใจเซตแบบนี้นะครับกดในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ